ปรางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกแหนแห่ เรือกระบวนต้นแพรวเพลิดพริ้งพรายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพรรณราย พายอ่อนหยับจับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง เรือครุฑยุดนาคหิ้ว ลิ้วลอยมา พาพันพยง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา ศรมุก มุกสี่ด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัยไกรกาบแก้ว แสงแวววับจับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้ามาแดนดิน สุพรรณหงส์ทรงผู้น้อย งามชดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลิ่นลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้าเร้าระดม ห่มท้ายเยินเดินคู่กัน